เราไม่สามารถช่วยคนได้
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
พี่ถ่าย ผู้ใหญ่ดูอ่ะ พี่ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
เสียงร้องขอความช่วยเหลือสุดบีบหัวใจของพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ทำพี่เปิ้ลน้ำตาไหล สถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่บีบหัวใจเหลือเกินค่ะ วิกฤตครั้งนี้หนักหนากว่าทุกปีที่ผ่านมา ได้แต่ภาวนาขอให้ทุกคนปลอดภัย ในวิกฤตยิ่งใหญ่นี้ เราจะได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สถานการณ์น้ำท่วมยังคงเลวร้ายมากขึ้นทุกวัน แต่น้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งใครจริงๆค่ะ มีทีมเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือทุกชีวิตให้ปลอดภัย รวมถึงน้ำใจของพี่ๆในวงการบันเทิงหลายๆคน ใช้เสียงของตัวเองขอความช่วยเหลือและขอความร่วมมือประสานงาน รวมถึงลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยตัวเอง และหนึ่งในนั้นก็มีพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ ผู้ชายที่พลังน้ำใจยิ่งใหญ่ พี่เปิ้ลลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่แค่เป็นกระบอกเสียงกระจายข่าวให้คนเห็นปัญหาเท่านั้น แต่ยังลุยน้ำ ลงแรง ด้วยหัวใจเต็มร้อย ระดมทั้งเจ็ตสกี เรือ ของจำเป็น เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ให้เร็วที่สุด แต่พลังใจที่ใหญ่แค่ไหนก็ยังไม่พอค่ะ น้ำท่วมครั้งนี้เกินกำลังของคนคนเดียว พี่เปิ้ลพูดทั้งน้ำตา มันเกินกำลังผมแล้วครับ น้ำตาของผู้ชายที่เจ็บปวด เพราะเห็นเพื่อนมนุษย์ลำบาก และอยากช่วยให้เร็วกว่านี้ แต่ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด เสียงของพี่เปิ้ลดังไกลไปถึงทุกคน ทำให้เกิดพลังสนับสนุนอย่างมากมาย และยังส่งเสียงถึงภาครัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้รีบลงพื้นที่โดยด่วนที่สุด เรียกได้ว่าพลังน้ำใจของพี่เปิ้ลเนี่ยยิ่งใหญ่เกินใครจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านของพี่ท็อปพี่ไทยเองค่ะ หลังจากเห็นสถานการณ์น้ำท่วม ก็ไม่รอช้า เร่งระดมกำลังคน และเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้าน อพยพหนีน้ำไม่ทัน ไปยังศูนย์อพยพ รวมถึงนำข้าวของเครื่องใช้จำเป็น ช่วยเหลือชาวบ้าน แบกทั้งกำลังคน ทั้งของจำเป็น ลงไปแจกจ่ายแบบไม่รีรอเลยทีเดียว ทางฝั่งของฝันดีฝันเด่นก็เช่นกันค่ะ สองพี่น้องลงพื้นที่ทันที พร้อมเสียงที่แทงใจทุกคน น้ำที่ท่วมว่าเยอะแล้ว แต่น้ำตาจากใจของพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยยิ่งมากกว่า ภาพที่เห็นคือความเจ็บปวดของชาวบ้าน และความตั้งใจของสองพี่น้องที่ลงพื้นที่ด้วยหัวใจที่อยากจะโอบกอด และอยากช่วยเหลือทุกคนให้ได้อย่างเร็วที่สุดในทุกวินาที ด้านของพี่แท็กพลันยูเองก็ไม่รอช้าค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางลงพื้นที่ เช้านี้เจอกับทีมอีจันที่สนามบิน ต่างคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ช่วยพี่น้องชาวใต้ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ และไม่เคยเป็นครั้งสุดท้าย พี่แท็กเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นเสมอว่าผู้ชายคนนี้ลงมือจริง ทุกครั้งที่คนไทยเดือดร้อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่พลังน้ำใจยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะด้านนักร้องนักแสดงอย่างพี่เจเจตลินเองเนี่ยก็ไม่รอช้าค่ะ ไม่ได้หล่อแค่หน้าตา แต่หัวใจยังหล่อไม่แพ้กัน เล็งส่งเจ็ตสกีไปสมทบเข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้อย่างเร่งด่วนที่สุด นอกจากนี้ยังมีนักแสดงสุดหล่ออย่างนายณภัทรที่ก็ไม่ขออยู่เฉยค่ะ เร่งระดมขอรับบริจาคทั้งเรือทั้งเจ็ตสกีรวมถึงเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ น้ำใจของนายณภัทรเนี่ยก็ยิ่งใหญ่มากไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะเป็นอีก2คนค่ะที่เป็นกระบอกเสียงและแรงสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ และยังไม่หมดค่ะ น้ำใจของคนไทยมันใหญ่กว่าน้ำท่วมเสมอ นอกจากนี้ยังมีพลังน้ำใจของอีกหลายคนที่ถึงแม้ตัวจะยังไม่ได้ไปลงพื้นที่ แต่ร่วมเปิดรับบริจาคระดมทุนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่ค้าออนไลน์อย่างพิมลี่พาย ที่บริจาคของของตัวเองยอมขาดทุนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ อีกทั้งยังจัดทำโรงครัว ระดมเงินซื้อเรือ ซื้อเจ็ตสกี พูดทั้งน้ำตา เพราะอยากช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้จากใจจริงและยังมีพลังใจคนใต้ถึงคนใต้ เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ยิวฉัตรมงคล ร่วมช่วยเหลือ ส่งของบริจาคหลายคันรถ ช่วยเหลือชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ด้วยพลังของน้ำใจที่พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่สาวเจนนี่เนี่ยมีเสมอมานั่นเองค่ะ เสียงของพี่เปิ้ลเนี่ยก็ยังดังมาถึงพ่อค้าออนไลน์อย่างวินวิลเลียม ที่ได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ทันที 1 ล้านบาท ให้เงินนี้เนี่ยได้ไปต่อยอดช่วยเหลือชาวใต้ในภัยพิบัติครั้งนี้อีกด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้วินโอนให้ล้านหนึ่งนะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนวินขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้ววินทักหาพี่เปิ้ลไม่รู้ว่าพี่เปิ้ลอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้คือ พี่เปิ้ลยังไม่ตอบวิน แล้วเดี๋ยววินจะกระจัดกระจายนะครับพี่ช่วยกันเต็มที่
และแก๊งโคตรครู นำทีมโดยโอ๊ตปราโมทย์และป๊อปปองกูล รวมพลังดารานักร้องหลายสิบคน ทั้งร้องเพลงระดมทุน เพื่อนำเงินเข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ เปิดหมวกใจกลางสยาม พร้อมทั้งรับบริจาคช่องทางออนไลน์ ผ่านมูลนิธิ Wildlife พี่น้องดาราทุกคนเนี่ย พร้อมใจกันร้องเพลงช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นพี่ใจไททศมิตร ไมยราบ วานธนกิจ ยัวบอยทีเจ ส้มมาลี หนุ่มๆวงแอสลาด โรสซิลินทิพย์ โอบและเลดี้ปาง แอลลี่ ซานิ โดมจารุวัฒน์ แจ็คกี้จักริน และอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนี่ย ยิ่งใหญ่และพร้อมช่วยเหลือคนไทยด้วยกันอย่างแท้จริงค่ะ น้ำใจของคนไทยไม่มีวันสิ้นสุด ไม่เพียงแต่พี่น้องในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่ขอบคุณทุกหัวใจที่ลุกขึ้นช่วย ขอบคุณทุกกำลังแรง กำลังทรัพย์ กำลังใจที่ส่งถึงพี่น้องชาวใต้ในเวลาที่ต้องการมากที่สุด อีจันขอเป็นอีกหนึ่งพลังเล็กๆ ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบภัยปลอดภัย และทุกทีมที่ลงพื้นที่ก็ขอให้ปลอดภัยเช่นกันค่ะ และเราขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกคนเนี่ยสามารถร่วมบริจาคทั้งของใช้จำเป็นและเงินช่วยพี่น้องชาวใต้ผ่านมูลนิธิเพจอีจัน โดยทุกคนสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ หาดใหญ่ต้องไหว ใต้ต้องรอด คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ